ตัวจริงที่แม่ปลื้มคนนี้แหละแฟนของขวัญอุษามณี ก่อนหน้านี้นางเอกสาวขวัญอุษามณีได้ไปออกรายการสามแซ่บเธอได้พูดถึงเรื่องราวความรักในปัจจุบันว่าเขาเก่ง ฉลาด รักความยุติธรรม พอมีคนมาเป็นหลักให้เราไม่ใช่ตำรวจเป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นคนดี เป็นหน้ากากทักซิโดของขวัญเพราะขวัญเป็นเซเลอร์มูน ซึ่งหลายคนชี้เป้าไปที่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และเพื่อความแน่ใจทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ ได้ต่อสายตรงไปถามคุณแม่แอลแม่ของขวัญว่าหนุ่มคนดังกล่าวนั้นใช่คนรู้ใจของขวัญหรือไม่ ซึ่งแม่แอลได้บอกว่าใช่ และถามต่อว่าคนนี้ไฟเขียวไหม แม่แอลบอกว่าคนนี้ไฟเขียวจ้า ล่าสุดใน account TikTok มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้โพสต์คลิปของขวัญ แฟนและคุณแม่กำลังเดินอยู่ในบริเวณวัด ซึ่งคลิปนี้ก็จับภาพของแฟนขวัญได้เต็มๆ ไม่ผิดคนที่แม่ของขวัญเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แน่นอน บอกเลยว่าชีวิตตอนนี้แฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักจริงๆค่ะ